เคนะครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ช่อง Tao4TH เช่นเคยนะครับวันนี้จะมา อธิบายเกี่ยวกับ XP Coin ครับแล้วก็ Gem นะฮะว่ามันได้มาอย่างไรแบบ ละเอียดนะฮะถึงแม้คนอื่นเขาจะรู้แหละนะฮะกูมาทำเป็นฉบับคลิปนะฮะ ฉบับผู้เล่น 2019 นะครับหรือว่าผู้เล่น ที่เพิ่งเล่นเกมเปิดใหม่ๆนะฮะขั้นตอนแรกเลยก็ขั้นตอนแรกก็พวกเล่นแคมเปญทั่วไปนะครับ For เล่น Easy ฮะ หรือ Mountain ฮะ Mountain Mode ฮะ Wasteland Wasteland 2แล้วก็ Portal แล้วก็ Wizard Party นะครับ Hardcore นะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะหน้าตาปกติเลยนะก็คือได้ Gem ได้ Coin ได้ XP นะฮะ เยอะมากตาม เยอะมากน้อยฮะขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะครับ ต่อมานะขั้นตอนที่2นะฮะก็คือ Quest นะฮะผมจะมัดรวม Quest กับ Mission เลยนะครับ Quest ก็คือ มี quest รายวันนะเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะก็แล้วแต่ quest แล้วก็ Weekend Quest นะหรือ quest รายสัปดาห์นะฮะก็จะทำแล้วได้กล่องนะแล้วก็ได้ XP กับเงินเยอะขึ้นนะฮะ ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ มากๆนะครับเพราะมันไม่ได้สุ่มมั่วๆเหมือนไอ้เหี้ยนี่นะฮะ โอเคต่อมาพูดถึงเรื่อง mission นะ mission ก็คือทำแล้วได้ skin ตัวนั่นเอง ฮะแต่เงื่อนไขก็คือการที่จะ รับ quest mission ได้ต้องเสียเงินนะฮะตาม quest นั้นๆทำแล้วได้ XP แล้วก็เงินเหมือนกันนะฮะ โอเคนะขั้นตอนที่3นะฮะ reward นะครับ กดไปที่ banner นะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็ได้ XP เหมือนกันนะฮะตามเงื่อนไขเลยตอนที่4นะครับ ใส่โค้ดนะฮะแต่อันนี้อันเก่าแล้วนะฮะ สมัยเกมเปิดใหม่ๆเลยมั้งมันแจกเงินแล้วก็ XP นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้ละขั้นตอนที่5นะครับเติม VIP นะฮะเรียกว่าขั้นตอนที่5ได้บอกว่าก็เติม VIP แหละก็ได้ XP ขึ้นนะฮะ โอเคมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือ สูตรฟาร์มนะฮะ สูตรฟาร์มเงินนะฮะกับ XP Banner Soldier Farm DJ Boot Commander สูตรนี้เล่น Mountain นะฮะจะเร็วสุดละ มันก็ตามแต่ละคนนะตามถนัด บางคนอาจจะแบบ เอาไปง่ายๆส่วนสูตรที่ผมใช้ฟาร์มเวลฟาร์มเงินนะปกติก็คือผมใช้Metallic Blade นะฮะตัวเดียวเลยฮะเล่นโหมด Easy นะฮะแล้วก็ด่านที่มันสั้นๆนะฮะ เพราะเราจะให้มันแพ้นะครับเพราะเราจะได้ดีเกมแล้วก็เล่นต่อเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องตั้ง macro ไม่ก็ auto click นะฮะผมจะไม่สอนตั้งแล้วกันนะฮะก็คุณผู้ชมน่าจะตั้งกันเป็นอยู่ละ นะฮะก็ หลายช่องก็น่าจะสอนแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็คือMetallic Blade นะฮะ นี่ Blade แล้วก็ Aqua แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่จะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้นะแต่เป็นการยื้อเกมนะฮะก็คือ Freezer นะฮะ หรือ Fletcher นะฮะ Frostball Cryomancer ก็ได้นะฮะแต่นะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้แค่นี้ Freezer นะครับจำสุดละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีแค่นี้แหละนะครับ ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะฮะที่ แจกสูตรแจกสูตรฟาร์มไม่ได้ นะสูตรที่ผมก็ใช้ฟาร์มนะหรือไม่ก็ไป ดูของคนอื่นนะแล้วมาบอกต่ออีกทีนึง แล้วก็ปรับแต่งอะไรเนี่ย ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับจริงๆคลิปนี้มันควรอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่เมื่อวานกวดปุ๊บใช่ไหมแล้วแม่งกูลืมเปิดไมค์ไง กูเลยเครียดนะก็เลยไปเล่นเกมแม่งนะก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลยมาอัดทีคือวันนี้นะครับ วัน ทั้งพอนะ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครอยากเล่นกับผมก็ ทิ้งชื่อไว้ครับเดี๋ยวแอดไป
เฮ้ยพี่จะบอกว่าพี่ทำ YouTube อยู่แต่พี่ไม่ได้อัดคลิปไว้ แต่ได้วะ
ตอนนี้ก็ได้แบบ อะไรมุมมอง สรุปลงมาบ้านไม่มีอะไรเลย